สวัสดีครับผม มาครับโค้งมาขึ้นเนินเติมเครื่องตามมาบอกและทยอยคืนนะครับผม นั่งเล่นเป็นจริงๆ หมุนให้หมดหมุนให้หมด หมุนให้หมดหมุนขวาให้หมด หมุนนิดเดียวมันจะพ้นไหมคะ ไหลมาค่ะ ไหลมาแล้วทยอย ไหลมาไหลมาแล้วทยอยคืน ไหลมาด้วยทยอยคืนด้วยเออหืม โย่สวัสดีครับนะครับผมคลิปนี้นะครับพามือใหม่นะครับเรามา เอ่อ ขับรถขึ้น ขึ้นเอ่อที่จอดรถที่ทำงานนะครับเป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง นะครับนักเรียน เป็นนักเรียนที่กระปึ๊บกระป๊าบมากครับ ไม่ค่อยมีสติสตังค์สตังค์มีค่ะแต่สติไม่ค่อยมีค่ะ
ไม่มีทั้งสองอย่าง
<laughs> นะครับวันนี้พามาวนขึ้นที่ทำงานนะครับมาฝึก เพราะว่าจะเอารถมาที่ทำงานแต่ ไม่กล้าขับรถนะครับไม่กล้าไม่กล้ามา เป็นทางขึ้นแบบ ง่ายๆแต่นักเรียนยังทำไม่ได้นะครับเป็นมือใหม่ ยังใจไม่กล้าพอนะครับ แต่ตอนนี้ผมพาวนหลายรอบเลยนะ พาฝึกนะครับพาทำหลายรอบแล้ว เริ่มคล่องแล้วก็เลยขออนุญาตทำคลิปนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกเพื่อนๆนะครับว่าถ้าทางขึ้นแบบนี้เราจะทำยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ สำหรับการขึ้นนะครับห้างแบบนี้นะนะครับอันนี้จะเป็นห้างแบบไม่ไม่ใช่วนก้นหอยนะครับเป็นวนแบบสี่เหลี่ยม นะครับทางขึ้นก็จะเป็นทางลาดๆนะครับ ห้างสรรพสินค้าบางส่วนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละนะครับ เวลาขับรถมานะครับเราจะเลี้ยวครับให้กระจกมองข้างถึงมุมนี้แล้วก็เลี้ยวโค้งมาครับ เฉมาแล้วคืนครับ อ่าคืนแล้วก็เติมคันเร่งนะครับ โค้งมาปึ๊บอ่ะ รถเฉมาทยอยคืนนะครับ นักเรียนดูมีความตั้งใจมาก <laughs> หลังจากที่โดนดูไปหลายทีนะครับ อืมหลังจากที่คุณครูกรี๊ดไปหลายที
อุ้ย
อ่าโค้งมานะครับ ตรงนี้ฟืบหมุนมาครับ คืนนะครับ แล้วก็ คืนและคลอ คลอเลยครับพี่ตั้มครับ คลอคันเร่งมาครับ อืมเลี้ยวโค้งมาปึ๊บ และคืน นะครับ เวลาเวลาเราขับรถนะครับ ขึ้นห้างนะครับ ตอนที่เราเติมคันเร่งมาเนี่ย พอรถขึ้นไปข้างบนแล้วก็ยกคันเร่งด้วยนะนะครับรถ จะได้พอดีพอดีนะครับ ถ้าเราเติมคันเร่งเดี๋ยวจะเอารถไม่อยู่นะครับ อ่าจังหวะไหนบ้างครับครูครับอ่าโค้งมาแบบนี้นะครับ หมุนพวงมาลัยมา คืนและเติมคันเร่งครับ อ่าไหลมานิ่งๆปุ๊บนะครับ แล้วก็ยกคันเร่งแล้วก็หมุนพวงมาลัยมาครับนะครับ หมุนมาฟืบอ่าโค้งมา เฉมาแล้วก็ทยอย อืม ถ้ามือใหม่ยังไม่คล่องก็ ไปช้าๆก่อนนะ ไปช้าๆได้นะครับ เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วเอออยากทำได้บ้างนะครับ ไม่ต้องรีบก็ได้ครับ ถ้าคล่องแล้วค่อยรีบ แต่ถ้ายังไม่คล่อง ทำช้าๆเนิบๆไปก่อน หาวันว่างเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับ ไปลองฝึกดู ให้คุณพ่อคุณแม่พาไป ให้คุณน้าคุณอาให้คุณแฟนพาไป ให้เพื่อนพาไป ให้เพื่อนพี่ทำงานพาไปนะครับ ก็เส้นเขาด้วยก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่ง อืมเหมือนนักเรียนวันนี้ก็พาไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว <laughs> อืม ขับตรงๆแบบนี้ให้เราอยู่ตรงกลางเลนนะครับ ไม่ต้องไปชิดฝั่งซ้ายฝั่งขวา นะครับหลายคนก็จะงงว่าเอ๊ะทำไมให้อยู่ตรงกลางล่ะ ถ้ามีรถสวนมาสวนมาแล้วก็เข้าฝั่งของเลนเราครับ บางคนยังคุมรถไม่ค่อยคล่องไงยังเฉไปเฉมาเดี๋ยวจะไปเฉี่ยวรถเขา นะครับ ถ้าเราอยู่ตรงกลาง ถ้าเราจะออกซ้ายแล้วก็ดึงพวงมาลัยไปไม่เยอะ นะครับ ถ้าเราอยู่ตรงกลางใช่ไหมถ้าเราจะออกซ้ายปุ๊บเราก็เฉมานิดเดียวถ้าเราออกขวาก็เฉมานิดเดียวแต่ถ้าเราอยู่ฝั่งเนี้ย เราจะออกนี่มันต้องข้ามมาเยอะใช่ไหมเออ ดังนั้น วิ่งกลางๆสบายๆมองดูก่อนทางมีรถมาไหมอ่าไม่มีก็รอครับ อืมปึ๊บแล้วก็หมุนนะครับ แล้วก็คืนช่วงจังหวะคืนแล้วเติมอ่า ฟืบ นักเรียนตอนแรกนะครับ เติมแล้วก็ยกเติมคันเร่งแล้วก็ยกคันเร่ง ไม่กล้าเติมต่อเนื่องก็กลัวคันเร่ง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่มือใหม่ หลายคนไม่กล้าเติมคันเร่งนะครับ อืมตอนนี้นักเรียนเริ่มคล่องแล้ว เพราะว่าเติมแล้วก็ไม่ต้องยกคันเร่งครับ เติมเนียนๆเบาๆ นะครับ เติมแบบไหนครับครูครับอ่าคืนและเติม ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ มานิ่งๆเห็นไหมครับอ่าพอขึ้นมาข้างบนแล้วยกคันเร่งแล้วก็หมุนมาเลย มันยังมีแรงส่งอยู่นะครับอืมแต่ถ้าเติมแล้วหยุดเติมแล้วหยุดมันจะไม่มีแรงขึ้น พอไม่มีแรงขึ้นก็ค้างตึงกลัวแล้วทีเนี้ย กลัวแล้วไม่ไปไม่กล้าแล้วนะครับ ไปไม่เป็นนะครับ ดังนั้นเวลาเวลาฝึกขับรถเนี่ย ต้องหาคุณครูนะครับ มาช่วยฝึกครับ ถ้าไม่อยากเสียตังค์ก็ให้คุณแฟนให้คุณพ่อมาฝึกนะครับ นี่อย่างนักเรียนท่านนี้นะครับ อยากได้คุณครูมาฝึกก็ต้องมาเรียนเจาะจงมาเลย เพราะว่าเป็น เอฟ ซี มาหลายปีแล้ว หกปีแล้วค่ะครู ดูคลิปตลอดค่ะ แต่ไม่ไม่กล้าขับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม ตอนนี้กล้าขึ้นกล้าขึ้นหรือยัง
กล้าละค่ะ
เออทำได้ยัง
พอทนค่ะ
พอพอทนนะครับ เออพอได้พอได้นะครับกันอ่าถ้าที่ดูนี่ก็ดูแล้วก็เริ่มคล่องขึ้นนะครับ
พอได้ค่ะ
อืม ก็ดูมีความมั่นใจขึ้นนะครับ จากที่กระเปิ้ลกระป๊าบเลย วันก่อนนี่โดนดูไปหลายรอบแล้ว อืม โดนแม่เรียวคุณครูฟาดไปหลายรอบแล้ว
ครูใจดีค่ะ
อืม ใครทำไม่ได้ครูก็จับมายืนหน้าเสาธงแล้วก็ฟาดด้วยไม้เรียว อืมเนี่ยเพื่อนๆดูสังเกตดูนะครับผม เห็นไหม ตาเราจะมองฟืบมาแล้วก็หมุน นะครับ คืนแล้วก็เติม อ่า อือฮึขึ้นไปอีกชั้นนะ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปชั้นชั้นสองชั้นเลย อ่าเพื่อนๆดูความคล่องของนักเรียนนะครับ นี่ครับ จากคนที่แบบปวดหัวที่สุด <laughs> ครูบอกฉันไม่เคยเจอนักเรียนแบบนี้มาก่อนเลย สอนมาตั้งหลายวันแล้ว ปากกาหนูหมดหนูไม่จดหนูไม่จำค่ะครู นะครับ สอนไปแล้วก็ลืม ลืมแล้วก็ ไม่ปฏิบัติตาม อืม ก็ต้องเข้มงวดนิดนึง แต่ตอนนี้เริ่มคล่องแล้ว หลังจากที่โดนคุณครูกดดัน นะครับ เริ่มทำได้แล้ว อ่า นักเรียนดีใจไหม
ใจค่ะ
ดีใจค่ะ ทำได้แล้วค่ะ หนูทำได้แล้วค่ะ คุณครูอย่าเพิ่งชมค่ะ ชมที่ไรเหลืองทุกที <laughs> อ่า ทีนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นขาลงนะ นักเรียนครับ เราจะกลับรถกันเลี้ยวซ้ายไป หาจุดกลับรถนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับรถแล้วเราก็จะลงไปด้านล่างนะครับ คืนค่ะ คืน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 ค่ะ คืนค่ะ อืม ใจเย็นค่ะ อ่า ไปกลับรถด้านหน้านะจ๊ะ อ่า วิธีกลับรถกลับยังไงครับครู อ่า วิธีการกลับรถนะครับ เราจะวิ่งตรงมาเราจะหาซองนะครับ เราได้ซองที่เราจะกลับแล้วนะครับ หมุนขวาออกไปให้หมดนะครับ อืม ไหลมาตรงๆ ไหลมาก่อน อ่าฮะ คือเราตรงก่อนนะ เวลาจะเปลี่ยนเกียร์ถอยหลังต้องคือล้อตรงก่อนมันจะได้ง่ายนะครับ ใส่เกียร์ถอยหลังมา อ่ะ คว่ำซ้ายมาครับ หมุนซ้ายมาเลยก็ได้ เพราะว่าท้ายรถนะครับ มันเจไปฝั่งขวา ตรงหรือยัง ถ้าตรงก็คือล้อตรง ไหลมาตรงๆเลยนะครับ ไหลมาตรงๆเลย ครูมันไม่ตรงค่ะครู มันไม่ตรงไม่เป็นไรครับ มันไม่มีรถอยู่ครับ สบายๆชิวๆ วิธีการนะครับเบรกก่อนนักเรียนเบรกก่อนนะครับ เวลากลับรถนะครับ ถอยมาปุ๊บ ถ้าเราจอดอยู่กลาง อยู่กลางถนนเลย เราเลี้ยวออกไปเนี่ย มีโอกาสชนเสา มีโอกาสชนที่รถจอดอยู่ใช่ไหม วิธีการก็คือเราถอยมาให้กระจกมองข้างใกล้เสาครับ อ่ะถอยมาครับ ถอยมาเลย ถอยมาใกล้เสายังใกล้เสาแล้วเบรกครับ อ่า ใกล้เสาแบบนี้ครับ แล้วใส่เกียร์ดีครับ หมุนพวงมาลัยรอหนึ่งรอบ แล้วปล่อยเบรกมาเลยครับ ปล่อยเบรกมาเลย แล้วหมุนโค้งมา ฝั่งขวาก็จะพ้น ด้านหน้าฝั่งซ้ายก็จะพ้นนะครับ นี่คือวิธีการขับรถนะครับ ในที่ทำงานนะ บางคนขึ้นมาฝึกเนี่ยพาคุณพ่อพาคุณแฟนมาฝึกนะครับ แล้วขับรถยังไงลองดูวิธีนี้ดูนะครับ อ่ะทีนี้ขาลงครับผมขาลงเท้าอยู่ที่เบรกง่ายๆสบายๆนะครับ วิ่งมาปุ๊บอ่ะ ดึงรอนิดๆแต่เบรกเบาๆโค้งลงมา เวลาเบรกเราจะมีสองช่วงตอนนี้เบรกเบาๆพอหน้ากดลงมาตรงเนี้ยเราจะเบรกลึกๆหน่อยนะครับ พอเบรกปุ๊บเบรกด้วยหมุนด้วยครับอ่าฮะขาขึ้นเติมคันเร่งแล้วก็หมุนพวงมาลัยใช่ไหมอ่า ขาลงเบรกแล้วก็หมุนพวงมาลัยนะครับผมเบรกมันจะมีสองช่วงนะเบรกเบาๆก่อนลงแล้วก็เบรกลึกๆนะครับตรงด้านตรงด้านล่างนะครับ ปกติเลยอ่าเลี้ยวมาปุ๊บ อ่าเราโค้งมาใช่ไหมอ่าชะลอปุ๊บแล้วก็โค้งมานะครับ จังหวะนี้เท้ารอที่เบรกอยู่แล้วนะครับ ทยอยคืน เบรกลึกๆแล้วก็ช่วงที่เบรกนี่ก็หมุนด้วยนะครับ หมุนมาเลยจ้านะครับถ้าเราหมุนไม่อ่าถ้าเราหมุนช้ามันก็จะบานมาชนเสาชนรถที่จอดอยู่ดังนั้น หมุนพวงมาลัยดีๆหมุนให้ทันถ้าหมุนเร็วไป เอ้ยถ้าหมุนช้าไปมันก็จะบานไปฝั่งโน้นนะครับ วิ่งตรงมายังโอเคโค้งมานะครับชะลอเบรกเบาๆนะครับแล้วก็เบรกลึกๆตรงนี้ ไหลมาเบรกด้วยหมุนด้วย แล้วก็ตามอง เลนที่เราจะไปรถเฉมาทยอยคืนดูหน้ารถเป็นหลักนะครับเพื่อนๆครับเวลาคืนพวงมาลัยอย่าสักแต่คืนหมุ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 นไม่ ดูหน้ารถเป็นหลักครับหน้ารถเฉมาได้ถ้าพวงมาลัยยังมาไม่พอก็ค้างพวงมาลัยไว้นะครับผม แต่ถ้ามาพร้อมกันได้ก็ไหลมาเลยอ่ามาแล้วแต่คนนะบางคนนี่มันยังไม่ทัน คืนเร็วไปคืนช้าไปมีผลหมดเลย อ่ะเบรกหนักๆแล้วหมุน โค้งมาฟึบอ่าฮะ ทีนี้ตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอลงไปด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถอยเข้าซองกันนะครับก็เป็นการจบคลิป นะครับอ่ะตรงมาก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างนะครับผม ดูอันนี้ happy แล้วคุณครู happy แล้วนักเรียนทำได้แล้ว นะครับเริ่มคล่องแล้วโอ้ครู ถนนมันใหญ่ขนาดนี้ใครก็ลงได้ครูไม่โมโม้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับนี่คือมือใหม่ครับ ซื้อรถมาแล้วหกปียังไม่เคยขับรถตัวเองเลยซ้ำ นี่คือครั้งแรกในการจับรถตัวเอง ขับออกถนนนี่ครูนี่กรี๊ดกราดกรี๊ดกราดเลย ครูนี่กรี๊ดอย่างเดียวเลยนะครับนักเรียนเสียวเสียว นักเรียนขับรถเสียวมากนะครับ จะเลี้ยวเข้าซอยนี่เลยมานะครับ อืมยามนี่เกาหัวแงกๆเลยครับเลี้ยวยังไงของเขาวะนะ นะด้วยความที่เป็นมือใหม่นะครับแต่ตอนนี้เริ่มคล่องแล้ว แหมคุณครูนินทานักเรียนนะคะ นะครับก็เป็นนิดนึงนะนะครับผม มาครับผมอ่ะทีนี้เรามาถอยเข้าซองกันนะครับ ลงมาด้านล่างแล้ว เราจะเข้าซองนี้นะครับผมวิ่งตรงมาครับวิธีการง่ายๆเลยนะ ที่ผมสอนนะครับ ตรงๆมาให้เราตรงกับโลโก้เบรกครับผมอ่าหยุดครับแล้วหมุน หมุนฝั่งไหนจ้าหมุนให้หมดเลยจ้า หมุนให้หมดจ้าเดินหน้าไปเลยจ้า เดินหน้ามาครับผมแล้วดูกระจกมองข้างนะครับ ว่าเราเห็นอะไรจ้า
ป้ายทะเบียนค่ะ
อ่าตอนนี้คันนี้ไม่ใช่นะต้องอีกคันหนึ่งนะครับ
เห็นแล้วค่ะ
อ่าต้อง เห็นหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วหยุดครับผมคือรถตรงครับหนึ่งรอบสองรอบ
ค่ะ
ใส่เกียร์ถอยหลังถอยมาตรงๆเลยแล้วจ้ะเลยแล้วจ้ะ
โอเคค่ะ
เพิ่งชมมาหยกๆใส่เกียร์ถอยหลังจ้า ฝั่งซ้ายมีช่องว่างไหม
มีค่ะ
อ่าถอยมาจ้าถอยมาถอยมาจ้าถอยมาเลยจ้าอย่าเพิ่งหมุนนะจ้าอย่าเพิ่งหมุนตรงๆเลยจ้าคือล้อตรงมาจ้าคือล้อตรงมาจ้าคือล้อตรงมาจ้าเดี๋ยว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 คือล้อตรงค่ะคือล้อตรงค่ะคือล้อตรงค่ะโอเคไหลมาตรงๆไหลมาถึงจุดหรือยัง
ถึงแล้วค่ะ
อ่าฮะไหลมาแล้วทยอยหมุนซ้ายจ้า ไหลมาก่อน
อ่า
แล้วหมุนซ้ายเลยจ้า หมุนให้หมดเลยจ้าหมุนให้หมดเลยหมุนฟับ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 เลยเบียดไหม
ไม่ค่ะ
มาดูขวาครับ
ขวา
เห็นล้อแม็กไหม
เห็นแล้วค่ะ
ไหลมาเลยค่ะ เบียดไหมเบรกนะเบาๆนะเบียดไหม
ไม่เบียดค่ะ
ไม่เบียดก็ไหลมาค่ะ อืม
โอเค
เราตั้งตรงหรือยังเราตั้งตรงกันด้านหน้าหรือยังอย่าเพิ่งคืนเราตั้งตรงหรือยัง
ยัง
ตรงแล้วค่อยคืนนะจ๊ะ ตรงหรือยังจ๊ะ
ตรงแล้วค่ะ
ตรงแล้วคืนหนึ่งรอบสองรอบอ่าฮะถอยมาตรงๆก่อน ถอยมาตรงๆเลยรู้สึกไหมว่าเราเบียด
เบียดขวาค่ะ
โอเคถอยมาก่อนนิดนึงถอยมาก่อนนิดนึง ให้เราถึงกระจกมองข้างโอเคพอเบรกครับ ทำไมต้องให้เราถึงกระจกมองข้างเวลาเดินหน้าไปมันจะได้มีพื้นที่นะใส่เกียร์หน้าใส่เกียร์เดินหน้าเลยจ้า อันนี้เบียดในซองหรือเบียดนอกซองจ้า
เบียดในซองค่ะ
เบียดในซองใส่เกียร์เดินหน้าเลยจ้าเบียดฝั่งไหน
ขวาค่ะ
คว่ำ
ซ้าย
คว่ำเลยค่ะ ไหลมาก่อนนะคะไหลมาเลยจ้าปล่อยเบรกไหลมาจ้าไหลมา ไหลมาเฉละคืนคืนแล้วคว่ำขวาต่อเนื่องรถตรงหรือยังตรงละคืน
ตรงแล้วค่ะ
ตรงละคืนใส่เกียร์ถอยหลังจ้าเช็คกระจกมองข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวามีช่องว่างเท่ากันไหม
เท่ากันแล้วค่ะ
เท่ากันใช่ไหมเท่ากันแล้วถอยตรงๆจ้า
ค่ะ
ถอยตรงๆตอนนี้เหลืออยู่อย่างเดียวเท่านั้นคือ กระจกมองข้างเท่ากันเท่ากันหรือยัง
ยังค่ะ อีกน้อยนึงค่ะ
ด้านหลังมีรถเข็นไหม
ไม่มีค่ะ
งั้นก็มาเลยจ้ะรอกระจกมองข้างเท่ากันอย่างเดียวเลยจ้า หูฟังเซ็นเซอร์
เท่าแล้วค่ะ
เท่ากันแล้วใส่เกียร์ พี ครับผม ยอดเยี่ยมกระเทียมดองครับแม่สุดยอดจังเลยทำไมมันถอยเข้าง่ายเลยพี่ตั้ม นะครับ อ่ะนะครับคลิปนี้ประมาณนี้พานักเรียนวนขึ้นที่ทำงานนะครับก็เป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ นักเรียนเป็นคุณหมอศัลยกรรมแพทย์ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับอ่าแต่ก็ทำงานที่นี่นะครับแล้วก็มากลัวขึ้นมาไม่ได้นะครับก็พามาขึ้นพามาถอยเข้าซองนะครับเป็นแนวทางสำหรับมือใหม่นะครับในการขับรถใครที่ยังกลัวนะครับไม่กล้าขับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยส่วนนักเรียนคนนี้ มีความมั่นใจมากขึ้นท่านมั่นใจไหม
สู้ค่ะ มั่นใจค่ะ
มั่นใจนะครับหลังจากที่โกโก้มาหลายวัน
สี่วันค่ะ
<laughs> สี่วันนะครับผมอ่ะทีนี้ให้คะแนนครูตั้มในการสอนซิครูตั้มสอนเป็นไงบ้าง
มีหนึ่งร้อยให้ร้อยยี่สิบค่ะ
ให้ร้อยยี่สิบเลยมันจะเกินไปซะแล้วนะเนี่ยครูตั้ม
ไม่เกินค่ะ
ไม่เกินใช่ไหมนะครับ
อดทนกับนักเรียนค่ะ
<laughs> ครูตั้มเดี๋ยวมาตามจริง
ค่ะ ก็ดูนิดนึงค่ะแต่ว่าก็ได้ค่ะ
นิดนึงครับ ทำไมถึงดุล่ะคะ
นักเรียนไม่ค่อยจำค่ะ
<laughs> ไม่ค่อยจำนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมใครอยากเรียนก็ติดต่อเข้ามานะครับผมก็เป็นแนวทางนะในการสอนขับรถนะครับจริงๆมีรายละเอียดเยอะกว่านี้มีเทคนิคเยอะกว่านี้แต่ไม่ได้พูดในคลิปนะครับเพราะว่า สำหรับคนที่เสียตังค์มาเรียนก็จะได้ความรู้มากกว่าได้เทคนิคที่เพิ่มมากกว่าซึ่งสามารถนำปฏิบัติได้ ทำตามได้เทคนิคครูตั้มสอนโอเคไหม
โอเคค่ะ
รู้ปุ๊บทำได้ไหม
ขึ้นอยู่กับบุคคลค่ะ
อยู่กับบุคคลค่ะส่วนหนูนี่ค่ะหนูหนูงงอยู่ค่ะ
หนูงงอยู่ค่ะ แต่ก็สู้ๆนะคะ
อืม สู้ๆได้ครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับผม ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับอ่านะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆ สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ขับรถออกไปทำงานได้ ขับรถไปโรงพยาบาลได้ ขับรถบนถนนจริง ขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผมอ่าเบอร์โทรนะครับ ใครสนใจนะเบอร์โทร เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับ ใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนด้วยกันนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ รีบเปิดไฟได้กันนะครับไปครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย